เรื่องศีลธรรมให้พรเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นก็บ่มีหยังดอก โอกาสนะกาสุมังกตังเกวนังสันติโอกาสนะกูสุมังกตังเกวนังสันตินะ โสมังกเรียนติบารมีคุณพระพุทธเจ้าธรรมเจ้าเรียนสงฆ์เจ้าคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์เด้อผู้ข้าขอปลุกเสกวัตถุมงคลนี่ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหาบารมีบังเกิดเป็นดีเป็นโชคเป็นลาภคุ้มภัยเด้อปกปักรักษาผู้คนอยู่เย็นเป็นสุขหายทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง กันคุณกันไสกันผีกันสางคุณผีคุณไสคุณคนวินาศสันตุหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไฟหายเคราะห์หายเข็ญ หายเวรหายภัยมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยลาภผลคุณทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลนะโมพุทธายะโสมังกาตังเจวรังสันตินะเปิดโมเปิดเปิดทิศเปิดทางนะสาริกา เมตตามหาเสน่ห์มหานิยมมหาบารมีบังเกิดเป็นดีเด้อมีบริวารทำมาค้าขายก็ขอให้ซื้อง่ายขายคล่องโสมังกเรียนตินะเปิดโมเปิด เปิดดวงชะตาโสมังกเรียนติปกปักรักษาบ้านเรือนเด้ออย่าให้มีภัยพิบัติให้เกิดดีเกิดงามโสมังกาตังเจวรังสันติโอกาสนะกูสุมังกเรียนตินะเปิดโมเปิดเปิดทิศเปิดทางเปิดดีเปิดงามเปิดแสงสว่างเปิดความเจริญรุ่งเรือง ว่างามไปบุญตากาตากวาอากาสุมังกาตังเจวนังสันติโอกาสนะกูสุมังกาตังเจวนังสันติโอกาสนะ โอกาสนะกาสุมังกเรียนติพุทธังธรรมังสังฆังรักษาพุทโธธัมโมสังโฆรักษาเด้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ปกปักรักษาจากการยันติพุทโธธัมโมสังโฆนะเปิดโมเปิดเปิดทิศเปิดทางเปิดดีเปิดงามเปิดแสงสว่างเปิดความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไปบุญนะดีโมดีนอกในใส่ขวา บนล่างจิตใจกายสังขารเป็นดีเป็นเลิศประเสริฐเป็นศรีสิริสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ลูกแก่หลานนะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะนะโมสังฆายะสากตังเจวนังสันติโสมังกตังเจวนังสันตินะโมพุทธายะ นะมาพระธาตุเจ้าภาคกษาปัญจขานเมจีนะเปิดโมเปิดเด้อเปิดดวงชะตาราศีนะเปิดโมเปิดมีโชคมีใจมีโชคมีลาภสมความมุ่งมั่นปรารถนา อภิวาทนาสีลิสนิจังมุจาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง โชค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 เอา รักษาไว้ให้ดี เอา นกขุมนกขุม โอ้ยมีโศกครับนะ มาหมดนี่ไหม ปาติโตมีแต่ของดีแล้ว เจ้าของดี เมื่อสันมันดี อ้าวได้ทุกคนแล้วเนาะเด็กน้อยบ่ให้เด้อ เจ้าละ โชคดีมีชัย
งานนำถนนหนทางลำบาก
รวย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  เอา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 11 เมษายน 2564 นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ ได้มีโอกาสมากราบปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ วันนี้ก็จะมีตัวเลขโชคลาภนะคะ มาฝากท่านผู้ชม ตัวเลขโชคลาภวันนี้สวยงามมากนะคะท่านผู้ชม ตาดีตามีบุญก็ถือว่าชัดเจนมากนะคะ แต่ว่าถ้าตาไม่ดีตาไม่มีบุญ <laughs> ก็สุดแท้แต่วาสนานะคะ เป็นตัวเลขยันโชคลาภนะคะ ปู่ท่านเมตตาเขียนใส่ฐานพญานกคุ้มไม้มงคลนะคะ ใต้ฐานพญานกคุ้มไม้มงคลก็จะมียันตัวเลขโชคลาภนะคะ ตาดีมีบุญมีโชคแน่นอนนะคะท่านผู้ชม ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นใจดีมีโชคนะคะ ฟังไปสบายๆ ฟังให้จบคลิปจะได้ไม่สงสัยนะคะ ก่อนที่จะลงอะไรก็ตามให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจที่ไปที่มาของตัวเลขโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมจะได้หายสงสัย แล้วก็มีรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ เป็นบรรยากาศที่ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์ ท่านได้ทำพิธีให้กับญาติธรรมนะคะ ที่มาร่วมทำบุญมาวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่าวัดสว่างธรรมบันดาล ปู่ฤาษีท่านเมตตาทำ พิธีเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับญาติธรรมทุกวันนะคะ ก็จะมี ญาติธรรมเข้าออกตลอดไม่ขาดสายนะคะ บางวันคนก็เยอะนะคะ บางวันก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีคนมาทำพิธีทุกวันนะคะ พอดีวันนี้มีบุญก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ปู่ท่านทำพิธี เป็นบรรยากาศบางส่วนนะคะ ที่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างเนาะ ช่วงนี้ฝันดีไหมเนาะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขโชคลาภนะคะ ใจเย็นใจดีมี ใจเย็นใจดีมีสุขนะคะทำความเข้าใจสบายๆนะคะ คิดถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หลายวันแล้วที่มะลิก็ไม่ได้มาถ่ายนะคะ ก็ด้วยภาระหน้าที่หลายๆอย่างนะคะ คิดถึงท่านผู้ชมทุกท่าน ใจเย็นใจดีมีโชคนะคะ ไปชมของดีค่ะท่านผู้ชม ไปชมไปชมไปชมของดีนะคะ ไปชมเลขเด็ดนะคะ <laughs> ขออนุญาตนิดนึงนะคะทำความจริงนะคะ ปู่ท่านก็ เขียนอักขระยันต์ของท่านนะคะ แต่ด้วยท่านผู้ชมและลูกศิษย์ปู่ท่านอยากติดตามบรรยากาศ ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ อยากติดตามบรรยากาศภายในวัด อยากติดตามตัวเลขโชคลาภนะคะ ปู่ท่านเขียน มะลิก็ขออนุญาตถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมดูตอนนี้เลยนะคะ ขออนุญาตเป็นภาพนิ่งนะคะ และท่านผู้ชมก็จะได้เห็นใต้ฐานพญานกคุ้มนะคะ เดี๋ยวจะมีเป็นภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมได้ ดูไปเรื่อยๆนะคะ อักขระยันต์ตัวเลขโชคลาภเป็นตัวไหนก็เห็นเป็นตัวไหนก็บอกด้วยนะคะเผื่อจะได้มีโชคร่วมกันนะคะ สาธุขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภ ได้มองเห็นอักขระยันต์เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ตาดีมีโชคนะคะ ตาดีมีบุญบุญมีมีโชคนะคะ ถ้าบุญยังไม่ถึงก็จะมองไม่เห็นนะคะ <laughs> ถึงมองเห็นก็จะไม่ใช่นะคะ บางคนก็ว่าอันนั้นก็ไม่เข้า อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ แต่ว่าตัวเราก็ต้อง ลองถามตัวเราดูว่าโชควาสนาเรามีไหมนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะคะ ท่านผู้ชมก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ ปู่ท่านก็เมตตาเขียนอักขระยันต์นะคะปลุกเสกวัตถุมงคลพญานกคุ้ม เพื่อมอบให้แก่ผู้ที่มาในวันนี้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นใจดีมีโชคนะคะ ปู่ท่านก็เขียนอักขระยันต์ของท่านนะคะ แต่คนดูก็ตีเป็นเลขนะคะ <laughs> เผื่อจะมีโชคลาภนะคะ ดูฟังให้จบคลิปจะได้ไม่สงสัยนะคะ วันนี้มะลิก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับญาติธรรมทุกท่านนะคะ ที่ได้มาทำบุญถวายภัตตาหารเช้านะคะ ได้มาทำบุญถวายสังฆทาน ถวายจตุปัจจัยนะคะ ถวายน้ำดื่มนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกทุกท่านด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ สาธุขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL มาตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ